อิคิไก The Little Book of Ikigai Collector's Edition ฉบับปกแข็งสุดพรีเมียมที่นักสะสมไม่ควรพลาด หนังสืออิคิไกฉบับขายดีที่สุดผลงานของผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาศาสตร์ เคนโมงิ เพื่อค้นหาชีวิตที่มีคุณค่าและมีความหมาย ด้วยเสาหลัก ห้า ประการของอิคิไก ได้แก่ การเริ่มต้นเล็กๆ การปลดปล่อยตัวเอง ความสอดคล้องและยั่งยืน ความสุขกับสิ่งเล็กๆ และการอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ ที่จะช่วยให้คุณมีพลังในการขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าทุกเช้าวันใหม่ พิเศษสุดด้วยที่คั่นแม่เหล็กเฉพาะฉบับ Collector's Edition เท่านั้น ค้นพบคุณค่าและความหมายของชีวิตด้วยปรัชญาและวิธีคิดแบบคนญี่ปุ่นไปกับ อิคิไก The Little Book of Ikigai Collector's Edition.